และท่านผู้ชมผมปิดท้าย แบงก์ชาติเขาสรุปตัวเลขสถิติแอปธนาคารล่มปีที่แล้ว ทั้งปี คำถามคือใช่ไหม
ค่ะ
ตัวเลขสรุปการล่มของระบบแอปธนาคาร อันดับหนึ่งไทยพาณิชย์ในแง่จำนวนครั้ง
ล่มไปทั้งหมด 6 ครั้ง
ระยะเวลา
4 ชั่วโมง
แต่ถ้านับเวลาอันดับหนึ่งคือ
แบงก์กรุงเทพค่ะ ล่ม 4 ครั้งก็จริงแต่ระยะเวลา 7 ชั่วโมงนะคะ
และอันดับสาม
ธนาคารทหารไทยธนชาติค่ะ ล่มไป 4 ครั้ง 5 ชั่วโมง
กรุงไทย
2 ครั้ง 3 ชั่วโมง
UOB
1 ครั้ง 3 ชั่วโมง
กรุงศรีอยุธยา
1 ครั้ง 2 ชั่วโมง
กสิกรไทย
1 ครั้ง 2 ชั่วโมงค่ะ
เอ๊ะ เท่าที่เคยนำเสนอข่าวมันมากกว่านี้ไหม ฮะ โค้งแล้วโค้งอีกอ่ะ ลาไปตรงนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ